สวัสดีครับ สวัสดีพี่ท่านนะครับ แผงจรพระเครื่องในวินาในชุดรอบจับคู่อีกแล้วในวินาในช่วงเย็นของเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ ก็จับคู่ 300 บาทนะครับพี่ๆสนใจองค์ไหนในวินาโทรเข้ามาผมได้เลยนะครับเบอร์โทรติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นเลยพี่นะครับสายด่วนสายตรงเข้ามาจับคู่ 300ครับพี่พร้อมส่งนะครับของเราไม่มีบวกค่าจัดส่งใดๆทั้งสิ้นนะครับราคาไหนราคานั้นนะครับจัดส่งเก็บเงินปลายทางอย่างเดียวนะครับสะดวกสบายใจทั้งคู่นะครับไปเลยแล้วกันดีกว่าพี่นะครับมาเริ่มต้นรายการแรก นะครับรายการแรกเอาเป็นพระปิตาแขนชิดครับพี่หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับปะรอดเดิมๆปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะจ๊ะพี่จ๋านะครับปะรอดคาบความเก่าใช้คำว่าเดิมๆเลยพี่ นะครับจับคู่เลยพี่นะครับจับคู่300 บาทนะครับนี่ครับพี่นะครับต่อเนื่องด้วยพระปิตาอีกหนึ่งองค์นะครับเป็นของหลวงปู่ยิ้มวัดหนองบัวครับพี่ นะครับปู่ยิ้มครับพี่ครับขนาดร่องรอยการจุ่มรักของเขานะครับนะมีความแห้ง นะครับมีความแห้งและบวกด้วยความเก่านะครับโอ้โหเร้าใจจริงๆนะสำหรับองค์นี้นะ ความแห้งบวกด้วยความเก่า เอาไปพี่คู่ละ300นะครับโอ้โหพี่เอ้ยสังกติหูช้างเนี่ยนะครับบางขุนพรหมครับพี่นะครับเป็นพิมพ์สังกตินะครับสวยๆงามๆเดิมๆสักขนาดนี้นะครับในราคาแบบขนาดในราคาแบบย่อมเยานะครับพี่ๆในราคาแบบย่อมเยาครับพี่นะครับคู่ละ300นะนะครับเบาจริง เดิมจริงนะครับสำหรับคู่นี้นะครับต้องจัดแล้วพี่สังกติมีหูนะครับบางขุนพรหม คู่ละ300 บาทนะครับจอบหลวงพ่อเพชรพิจิตร นะครับจอบองค์นี้นะครับเป็นจอบหล่อโบราณนะครับสายพิจิตรนี่ไม่ควรพลาดนะครับพี่ๆสายพิจิตรนี่ไม่ควรพลาดนะนะครับการดัดหูปิงนะครับนะการแต้มปิงด้านหลังเม็ดผดเม็ดเดือดคาบเบ้าดำๆนะครับทำให้ความชัดเจนกระจ่างนะครับจับคู่ได้ครับพี่300 บาทอีกเช่นเคยนะครับ300 บาทแล้วก็องค์นี้ครับพี่นะครับหลวงปู่บุญพิมพ์ต้อหล่อโบราณเดิม นะครับหลวงปู่บุญนะพี่นะพิมพ์ต้อหล่อโบราณเดิมครับพี่ ได้สวยได้ค่าเบ้าเดิมๆนะครับได้สวยได้ค่าเบ้าเดิมๆได้ดูง่าย คู่ละเดี๋ยวพี่นะคู่ละ300นะครับได้สวยได้ค่าเบ้าเดิมนะพี่นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันยุ่ง นะครับหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหลังยันยุ่งนะครับยันเขาสวยนะพี่นะนะครับยันยุ่งอ่ะไม่ใช่ธรรมดานะครับไม่ใช่ธรรมดาคู่ละ300 บาทนะครับถ้ากระดานครับพี่นะครับกู่รั่นทมนะครับดูดิพี่เอ้ยถ้ากระดานกาญจนบุรีเนื้อตะกั่วสีแดงครับพี่นะครับตะกั่วไขเขยแห้งเก่า นะครับโอ้โหพี่อย่างแห้งอย่างเก่า เห็นไหมอย่างแห้งอย่างเก่าและธรรมชาติ เอาไปคู่ละนี่พี่นะจับคู่ได้นะคู่ละ300 บาทนะครับองค์นี้เลยพี่เนื้อผงยา นะครับเนื้อผงยาครับพี่นะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วนะครับโอ้โหพี่เนื้อผงยาแบบนี้นะผมไม่ควรพลาดเลยนะนะครับได้สวยได้เดิมนะครับได้สวยได้เดิม นี่พี่พระบางไม่หนานะครับเนื้อผงยาหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้วคู่ละ300 บาท นะครับแล้วก็องค์นี้จะเป็นหลวงพ่อแดงนะครับหลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญ นะครับพี่หลวงพ่อแดงหลวงพ่อเจริญที่ดูง่าย นะครับพี่ดูดิพี่ดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงดูธรรมชาติเขาได้เลยพี่นะครับหลวงพ่อแดงนะ หูอาจจะยืดๆหน่อยเนี่ยหูอาจจะยืดๆหน่อย จับคู่ได้พี่คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะครับพี่เจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะพี่นะครับหล่อโบราณเดิม นะครับหล่อโบราณเดิมครับพี่นะครับเจ้าคุณศรีสนวัดสุทัศน์นะ คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็หลวงปู่เจียมแนวพี่นะปู่เจียมสุรินทร์นะครับโอ้โหผิวพรรณเป็นไงดูความเป็นธรรมชาตินะครับหลวงปู่เจียมสุรินทร์นะครับโอ้ผิวพรรณธรรมชาตินะครับ สุรินทร์จริงๆนะครับแล้วเนื้อนี่สวยๆพี่นะผิวพรรณพระก็เป็นธรรมชาติครับพี่จับคู่ได้นะจับคู่300 บาทนะครับแล้วก็เหรียญเสมานะครับเหรียญนี้เป็นของหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับอันนี้ออกวัด อายิการามนะครับงานหัวทัศสีมาครับพี่นะครับ เอาไปคู่ละนะพี่นะหลวงพ่อเงินนะคู่ละ300นะครับหลวงปู่ทวดนะครับเป็นเหรียญเสมานะครับเนื้ออาปากา นะครับเหรียญเสมาเนื้ออาปากาครับพี่นะหลวงปู่ทวดครับพี่นะครับด้านหลังเดิมๆนะครับหลังเดิมๆคู่ละนะพี่นะคู่ละ300 บาทนะครับเนื้อปากาด้วยนะครับคู่ละ300แล้วก็ องค์นี้จะเป็นพระเจ้า5พระองค์ครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคานนะครับพี่จ๋าพระเจ้า5พระองค์นะพี่นะหลวงพ่อเงินบางคานเนี่ยพี่นะครับได้เก่า นะครับได้เก่าได้ดูง่ายนะครับได้เก่าได้ดูง่ายครับพี่นะครับหลวงพ่อเงินวัดบางคาน นะครับได้ดูได้เก่าได้ดูง่ายได้สบายตาครับพี่นะครับเอาไปคู่ละ300นะครับจัดแบบจับคู่ได้ นะครับจัดแบบจับคู่ได้เลยพี่นะครับองค์นี้เป็นปู่ฤาษีหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขา นะครับปู่ฤาษีนะหลวงปู่อิ่มวัดหัวเขาครับพี่นะพระเทพหล่อโบราณเดิมนะครับสำหรับหลวงปู่อิ่มนะ เอาไปคู่ละ300ครับพี่นะครับหล่อโบราณผิวแห้งแห้งแห้งเดิมๆแบบนี้พี่นะเอาไปคู่ละ300 บาทนะครับล็อกเก็ตหลวงพ่อเกษมครับพี่ฉากฟ้านะครับหน้าตาคมกริบ นะครับหน้าตาคมกริบผิวพรรณแห้งๆเลยพี่สำหรับล็อกเก็ตนะ นะครับหน้าแขวนหน้าใช้ดีพี่ในราคาแบบโปรโมชั่นจับคู่คู่ละนี่นะคู่ละ300อันนี้เป็นโปรโมชั่นช่วงจับคู่ของเรานะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่เขาเรียกพิมพ์คอยาวนะครับสังกระจายจันดิดปากสะนะครับเขาเรียกพิมพ์คอยาวครับพี่นะครับสังกระจายนะ สังกระจายเนื้อเขาสวย นะเนื้อเขาสวยแล้วเนื้อเขาได้ดูง่ายดิ คู่ละนะคู่ละ300นะสังกระจาย ธรรมชาติจริงๆครับพี่ เนี่ยคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์นี้ครับพี่สำหรับองค์นี้นะครับก็จะเป็นของเขาเรียกว่าพระร่วงนั่งหลังริมครับพี่ นะครับพี่พระร่วงนั่งหลังริมเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาตินะครับหลังริมนะ นะครับหลังริมเนื้อสวยเนื้อเดิมเนื้อธรรมชาติพี่คู่ละ300นะครับหลังริมแล้วก็องค์นี้พี่นะครับองค์นี้เขาว่าเป็นรูปของหลวงปู่ทิมวัดลาดไร่นะครับรูปบานนี้นะเป็นของหลวงปู่ทิมครับพี่ในวัดลาดไร่ก็ได้เดิมดีพี่คือด้านหนังไก่เดิมๆนะครับกระดานหนังไก่แบบเดิมๆนะเอาไปคู่ละ300นะคู่ละ300องค์นี้พี่นะองค์นี้จะเป็นรูปทรงนะครับรูปทรงหยดน้ำนะครับรูปทรงหยดน้ำเป็นพระหล่อโบราณเนี่ยพี่นะรูปทรงหยดน้ำกำแพงเพชร ใช่ไหมของกำแพงไหมหรือจะเป็นที่ไหนอะพี่นะหรือจะเป็นสายพิจิตรนะครับเป็นรูปทรงหยดน้ำเอาไปคู่300นะครับหน้าค้นคว้าหน้าหาที่นะครับขุนแผนบ้านกลาง จริงๆบ้านกลางองค์นี้พี่นะน่าจัดมาก นี่ครับพี่ขุนแผนบ้านกลางนะองค์นี้น่าจัดมากเพราะว่าเป็นพระที่ค่อนข้างที่จะชัดเจนเนี่ยพี่พิมพ์สวยคมชัดลึกไม่หักไม่บินไม่แหว่งไม่ได้แดงสิ้นนะพี่เนี่ยครับไม่หักไม่บินไม่แหว่งนะ ได้เดิมดูง่าย นะครับได้เดิมดูง่ายครับพี่ สำหรับองค์นี้เป็น บ้านกลางเอาไปคู่ละ300นะครับบ้านกลางนะพี่นะนะครับแล้วก็แม่นางกวัก อันนี้สวยจริงนะครับสำหรับแม่นางกวักเนื้อชินนะ นะครับสำหรับแม่นางกวักเนื้อชินองค์นี้เขาสวยจริงครับพี่นะครับแม่นางกวักได้เดิมได้ดูง่าย นะครับพี่ๆได้เดิมได้ดูง่ายครับพี่สำหรับแม่นางกวักนะ แม่นางกวักครับพี่เอาไปคู่ละแนวคู่ละ300 บาทนะแม่นางกวัก เดี่ยวแดง นะครับเดี่ยวแดงท่าวุ้งลพบุรีครับพี่นะครับเดี่ยวแดงดูง่าย เดี่ยวแดงนี่ได้ดูง่ายเลยพี่นะครับท่าวุ้งลพบุรีนะ เดี่ยวแดงจ๋าเลยครับเพราะว่าเขาเป็นเซตโซนที่สายเหี่ยวแล้วนะจับคู่ได้พี่จับคู่300นะครับเดี่ยวแดงนะครับเดี่ยวแดงแล้วก็หลวงปู่ทวดปี05นะครับเนื้อว่านนะ นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่าน05นะครับโอ้โหพี่เจอเนื้อแบบนี้ยังไงก็ต้องจัดนะครับเนื้อเขาจะแบบว่าหยาบๆหน่อยแต่เนื้อเขาสวย เนื้อเขาสวยเนื้อเขาดูง่ายครับพี่นะเนื้อออกโซนหยาบ05 05เอาไปคู่ละ นะครับคู่ละ300 05นะ นะครับ05เนี่ยไปคู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็ อันนี้เป็นสายวัดสะพานสูงครับพี่นะครับนะหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นะครับสายวัดสะพานสูงที่จริงใจครับพี่ที่ดูง่ายและได้เดิมนะครับนะสายวัดสะพานสูงนะ ที่ดูง่ายและได้เดิมครับพี่วัดสะพานสูงเอาไปคู่ละ นะครับคู่ละ300พี่ สะพานสูงนะคู่ละ300ท่ามาปางนะครับองค์นี้เป็นพระท่ามาปางเนื้อชินเงิน ยังไงได้เดิมไหมพี่นะหน้าตาเดิมๆเหมือนกันนะครับได้เดิมได้ดูง่ายนะครับพระท่ามาปางนะ ถ้าปังเอาไปคู่ละ นะครับนะคู่ละ300คู่ละ300แล้วก็องค์นี้ครับพี่นะองค์นี้จะเป็นพระคง แล้วองค์นี้เป็นพระคงลำพูนนี่พี่นะพระคงสวย นะครับรอยนิ้วมือเดิมเนี่ยพระคงสวยและรอยนิ้วมือเดิมเลยพี่ เนี่ยใบโพในกิ่งก้านสาขาของใบโพนะครับคมชัดลึกดูดิ เอาไปคู่ละจับคู่ได้นะจับคู่300สมเด็จนะครับองค์นี้เป็นสมเด็จของหลวงพ่อกวยครับพี่นะครับสมเด็จของหลวงพ่อกวย อันนี้เขาสวยจริงครับพี่สมเด็จหลวงพ่อกวยนะ สมเด็จหลวงพ่อกวยเขาสวยจริงครับพี่ หลังยันคมชัดลึกนะครับหลังยันคมชัดลึกเอาไปคู่ละในคู่ละ300นะครับเนื้อผงน้ำมันผมมี2องค์นะครับเนื้อผงน้ำมันครับพี่ นะครับผมมี2องค์นะพี่นะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงน้ำมันนะ ครับได้มา2องค์นะครับก็จะมีอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ นะครับอันนี้จะเป็นพิมพ์ใหญ่ ได้ดูง่ายดิพี่นะเป็นพิมพ์ใหญ่นะเนื้อผงน้ำมันหลวงพ่อกวย จับคู่ได้เหมือนกันพี่จับคู่300นะจับคู่300แล้วก็อันนี้จะเป็นคะแนนนะครับคะแนนครับพี่นะก็ไม่ได้ห่างหายไปไหนเลยพี่ดูเลยดูความเก่าเลย นะอันนี้เป็นหลังศิวลีด้วยนะก็จับคู่ได้เหมือนกันนะฮะจับคู่ก็300 บาทเหมือนกันครับพี่นะฮะจับคู่300นะครับแล้วก็พระโบย นะครับหลวงพ่อโบยนี่จะเป็นงบน้ำอ้อยนะครับนี่ก็ดูง่ายพี่นะครับงบน้ำอ้อยนะดูดิเห็นไหมนะครับนี่คือร่องรอยการหล่อโบราณของเขาพี่นะครับซื้อมาเกินกว่านี้เยอะนะครับมาแบ่งปันให้ในราคา ในพี่นะในราคาแบบประจำแบ่งกันพี่เอาไปคู่ละ300นะครับแล้วก็หลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ยพี่นะครับพิมพ์ใหญ่ นะครับหลวงปู่ทวดเนื้อว่านเนี่ยพี่นะพิมพ์ใหญ่97ผมดูเป็น97เลยนะ นะครับพิมพ์ใหญ่ครับพี่ไขเดิมๆนะครับไขธรรมชาตินะครับพี่ไขธรรมชาติที่เราพลาดไม่ได้อะนะครับไขธรรมชาติที่เราพลาดไม่ได้พี่ในราคาเบาๆนะครับเอาไปคู่ละ นะพี่นะคู่ละ300แล้วพระลีลาถ้ำหีบพี่นะครับโอ้โหดูความพริ้วดูเนื้อพระนะครับพี่ๆลองดูความพริ้วและพี่ดูเนื้อพระนะครับของเขาชัดเจน นะครับของเขาชัดเจนและเป็นธรรมชาติจ้ะพี่นะครับพี่ๆดูเนื้อพระได้เลยนะครับเนื้อแบบนี้นะครับไม่ใช่เนื้อทั่วไปนะครับซื้อมานะครับแพงกว่านี้เยอะนะครับนี่มาแบ่งปันแบบโปรโมชั่นให้นะครับสำหรับองค์นี้ผมพูดคำเดียวว่าทรงคุณค่าแน่นอนนะครับสำหรับพี่ๆท่านใดที่ได้ไปแล้วเอาไปใช้พุทธคุณนะครับทรงคุณค่าแน่นอนเนี่ยพี่นะครับจับคู่ได้จับคู่300 บาทนะครับแล้วก็สมเด็จองค์ใหญ่นะครับเป็นโพเ9ใบหลังยันนะครับเนื้อแดง นะครับสมเด็จโพ9ใบนะครับเห็นไหมเนื้อแดงหลังยันเนี่ยพี่ปี13ชัดเจนองค์นี้นะ ดูมวลสารได้เลยพี่นะครับดูมวลสารด้านในเนื้อเขาได้เลยพี่ เนื้อแดง ชัดเจนนะครับโอ้โหเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับพี่จ๋าเปี่ยมไปด้วยคุณภาพนะครับหนาแน่นเอาหนาแน่นดูเลยดูเนื้อเลยดูเนื้อดูพิมพ์ดูทรงเลย เอาแบบเบาๆเลยนะเอาแบบเบาๆนะเอาไปคู่300พี่มวลสารหนักๆแน่นๆเลยนะ คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็ขุนแผน นะครับองค์นี้เป็นขุนแผนของหลวงพ่อโบยวัดมะนาวนะพี่นะหลังกงจักร นะครับหลังกงจักรที่ชัดเจนสุดๆนะครับสำหรับหลังกงจักรนะเอาไปคู่ละ300นะครับคู่ละ300แล้วก็สังกระจายรัตนะ นะครับสังกระจายรัตนะครับพี่นะครับซึ่งอยู่ใน เขาเรียกอะไรในทองนะพี่นะอ๋อในทองแบบรัตนะนะพี่นะ สุดยอดเลยพี่ความเก่าเนี่ยพี่นะเรื่องความเก่าต้องยกให้เขาเลย เอาคู่ละ300นะครับหลวงพ่อเงินครับพี่นะครับพิมพ์ขี้ตา นะครับสำหรับรูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตานะครับแล้วได้เดิมนะพี่นะได้เดิมได้ดูง่ายนะครับรอยหล่อเดิมๆเม็ดผดเม็ดเดือดร่องรอยการหล่อต้องใช้คำว่าเดิมๆอ่ะ หลวงพ่อเงินพิมพ์ขี้ตาคู่ละ300แล้วก็ปิดตานะพี่นะข้างอู่เม็ดเล็กๆนะเป็นเม็ดเล็กที่ดูง่ายนะครับรอยจานหลวงปู่เดิมๆนะครับร่องรอยในการจานหลวงปู่แบบเดิมๆพี่ปู่สุกนะเอาไปคู่300นะครับอันนี้จะเป็นลายธงชาติผมดูเป็นหลวงพ่อทบนะ นะครับเป็นหลวงพ่อทบครับพี่นะครับลายธงชาตินะครับหลวงพ่อทบชนพ่อทบเพชรบูรณ์อ่ะ เอาไปคู่ละนะพี่นะคู่ละ300พระคง นะครับองค์นี้เป็นพระคงครับพี่นะครับกรุนี้ก็อีกกรุนึงครับพี่คมชัดลึกนะครับแต่ไม่ได้เลี่ยมนะ เนื้อเหี่ยวเนื้อย่นเนื้อสวยเนื้อดูง่าย เห็นไหมเนื้อเหี่ยวเนื้อย่นเนื้อสวยเนื้อดูง่ายเอาไปคู่ละจับคู่ได้พี่จับคู่300แล้วก็หลวงปู่ภูครับพี่นะครับอุ้มบาท อุ้มบาทนี่เนื้อเขาสวยจริงนะครับพี่จ๋าอุ้มบาทนี่เนื้อเขาสวยจริงครับพี่เนื้อสวยเนื้อดูง่ายนะครับหลวงปู่ภูวัดอิน นะครับหลวงปู่ภูวัดอินนะอุ้มบาทนะครับเนื้อสวยจริง ขาแป้งเดิมๆนะครับนะเพิ่มเติมคือความเก่าและคลาสสิกครับพี่คู่ละ300นะครับปากน้ำถ้าเจอเนื้อแบบนี้ก็ต้องเอาพี่แนวแบล็คเดิมๆเลยการลงแรงเขาเดิมๆเลยพี่ด้านหลังอาจจะมีสะเก็ดรอกร่อนนะครับนะอาจจะมีร่องรอยการลอกร่อนนะครับเนื้อสวยๆแบบนี้นะครับจับคู่ได้เลยพี่จับคู่300 บาทนะครับแล้วก็นางพญาครับพี่นะครับนางพญาพิมพ์เล็กนะครับเป็นพิมพ์สังกตินะครับนางพญาพิษณุโลก นะครับสวยเกินต้านเกินห้ามใจครับพี่นะโอ้สวยเกินต้านแรกเกินห้ามใจครับพี่ คู่ละ300นะครับพระปิตาครับพี่นะเป็นเนื้อผงครับพี่เป็นก้อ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 นมาเป็นพระปิตาเนื้อผงพุทธคุณสีเขาเรียกเนื้อผงพุทธคุณเนาะ เนื้อผงพุทธคุณก็ดูง่ายดีผมชื่นชอบตรงนี้แหละ เอาคู่ละนะพี่นะคู่ละ300แล้วก็องค์นี้พี่นะห้าเหลี่ยม นะวัดสุทัศน์ เห็นไหมวัดสุทัศน์ครับพี่ คู่ละ300 บาทนะครับแล้วก็องค์สุดท้ายและท้ายสุดครับพี่นะองค์นี้จะเป็นขี่นกเป็นพี่ขี่นกแบบโบราณเนี่ยพี่นะอุดด้านล่างนะอุดด้านล่างแล้วเนื้อเขานี่ดินกรองต้องตาตึงจริงพี่กรองเก่ากรองแห้งเลยพี่นะดูเนื้อเขานะเนื้อแห้งจริงแล้วอุดด้านล่างนะครับเป็นนก ดูง่ายพี่เอาไปคู่ละ300 บาทนะครับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับพี่ๆสนใจรายการไหนสายด่วนสายตรงก็มาผมได้เลยนะครับพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ